สวัสดีครับพ่อจ่อย
สวัสดีค่ะพ่อจ่อย
อย่าว่าพ่อจ่อยเป็นบ้าเด้ออย่าว่าพ่อจ่อยเป็นบ้าหนึ่งผู้มาบอกก็เป็นบ้าคือกันครับ
สวัสดีค่ะ
ผู้มาเข้าฝันก็เป็นบ้าคือกัน
เนี่ยผู้มาเอาเป็นอยู่บ่บัดนี้
ผู้เอานี่ก็สิเป็นคนดีครับเพราะว่า
หมู่ทายดีบ่ ผู้ไทยบ่เป็น
ขอบคุณค่ะ
ผู้ บอกนี่สิเป็นคนบ้า คนบ้าหยังมันเป็นหยังมันคือบอกแต่ตัวเก่าแท้จังซี่ล่ะ
ค่ะ
มันมาบอกมันก็บอกแต่ตัวเก่าแต่ว่ามันมาบอกผิดแปลกอีหลีในงวดนี้ มันอุ้มไก่มาสองตัว อุ้มไก่มาสองตัวตัวเถิกตัวหนึ่งตัวแม่ตัวหนึ่ง ถ้าเบิ่งรถพ่อใหญ่จ่อยว่ามันสิเฮ็ดอิหยังกัน มันบอก มันปล่อยลง มันปล่อยลงให้พ่อใหญ่จ่อยเบิ่ง ปล่อยลงไก่เถิกกับสาวปีกว่าว่าว่าย่างไปหาไก่แม่ ไก่แม่หมอบปั๊บรถ ไก่เถิกเลยขึ้นเซิง ขึ้นเซิงได้แล้วพ่อใหญ่จ่อยมันเฮ็ดอิหยังกันมันถาม ฮู้จักแล้วกูสิฮู้จักบ่ว่ามันเฮ็ดอิหยังกันเนาะ ทำท่าเว้ากับมัน บักเก่านั่นล่ะ บักวังหนึ่งหั่นล่ะ เจ้าเบิ่งแล้วเจ้าก็เบิ่งเอาเด้อ ข้อยก็ให้เจ้าไก่สองตัวนี่ ให้มันไปแพร่ไปฟื้นมันบอก อาจมันสิเข้างวดนี้ก็ได้ หรือว่าพ่อจ่อยสิตีถูกหรือบ่ถูก ไก่แม่ตัวหนึ่งไก่เถิกตัวหนึ่ง
ฝันเมื่อคืนบ่ครับพ่อจ่อย
แม่นครับ บักเก่า คนวัยกลางคนประมาณ30กว่าบักนี่ มันมานี่งวดที่สาม บ่หนีจากไก่จักเที่ยบักห่านี่ พ่อจ่อยก็ว่าไก่มันขึ้นเสื่องกันนี่มันต้องจับ จับนี่มันก็ต้องเป็นเจ็ดมันก็เป็นห้าคือเก่าไก่เป็นเก้า เมื่อสิเป็น92บ่พ่อจ่อยว่า จ่อยก็ บ่ มันมาซ้ำดูหลายเลขสิออกตัวเก่านี่579นี่พ่อจ่อยให้เน้นๆเน้นๆไว้เลยหางเดียว ซุ่มหมู่นั้น ก็แล้วแต่สิพิจารณาผู้ใดสิมัก ก็ว่ากันไป579นี่เน้นเลย ว่ามันสิมาตัวพ่อจ่อยบ่เท่านั้น
เน้นๆตัวใดก็พ่อ
พ่อจ้อยว่า 579 579นี่เป็นตัวเน้นเป็นตัวหนักเป็นตัวนั่นเลยบ่ต้องไปซื้อตัวอื่นก็ได้
ค่ะ งวดนี้บ่
ในงวดนี้ พ่อจ่อยนี่เสียว่า มันบอกมาแล้วสามงวด งวดที่แรกมันอุ้มไก่มา
ค่ะ
สองตัว พ่อจ่อยตี959เลขออก696นี่ งวดว่าหันมันเอาไก่ให้พ่อจ่อยตัวหนึ่ง พ่อจ่อยก็ตี579สามงวดแล้วพ่อจ่อยตี579
ค่ะ
งวดนี้ก็ตี579อีกมันเอาไก่มาให้สองตัว แต่จังเถอะเบิ่งว่ามันสิมาหรือบ่มาคันมานี่ตรงเป๊ะเลยงวดนี้ เพราะว่ามันบังมาหลายงวดแล้วจังซี่ล่ะ เพราะว่างวดนี้เป็นงวดตัดสิน เป็นงวดตัดสินว่าเข้าเป๊ะหรือบ่เป๊ะสามตัว 79เน้นๆเลย 79
เน้นๆตัวใดพ่อ
79ครับ 79นี่เน้นๆเลย579ตัวเดียวหางเดียวบ่ต้องไปซื้อตัวอื่นก็ได้ แต่ว่าพ่อจ้อยในใจพ่อจ้อยนี่พ่อจ้อยมักตัวนี้
เน้นๆเลยคือตัวเดียวอันนี้
แมน ระวังเก้าสิปิ้นหัวลง สิเป็น67ตัวพ่อจ้อยให้ซื้อรัดไว้เท่านั้น มันสิคือบางหนึ่งหัน89
ค่ะ
78มันสิเป็นคือจังบางหนึ่งหัน มันสิบังไว้มันสิบังไว้
ค่ะ
แต่ว่างวดนี้มันสิบังหรือบ่บังคันบ่บังนี่ออก579เลย
งวดนี้ถ้าบ่บางออกตัวใด
เลข 579ครับ
579นะคะ FC
ถ้าสองตัวพ่อจ่อยมักตัวใดครับ
79ครับ บ่หนีไปไส พ่อจ้อยออกจากคลิปแล้วพ่อจ้อยก็สิไปหาเบิ่งครับ เพราะว่าหนึ่งมันก็สิซื้อบ่ได้แม่นถือบ่ถือก็ซื้อบ่ได้ นี่แหละ
เอาเบอร์โทรลงอยู่บ่พ่อจ่อย
ก็เบอร์โทรก็ ลงไปแล้วแต่ก่อนเพิ่นก็สิได้อยู่ดอกติหึจังใด
โอ้ เพิ่นจำได้อยู่นะ
งวดวันหนึ่งพ่อจ่อยรับ
เบอร์โทรอยู่นำเฮามีอยู่บ่ก็เอาลงรถเอาเบอร์โทรลงเลย
โอ้
นำไผมี
บ่มีแล้วครับพ่อจ่อยในโทรศัพท์
นั่นโทรศัพท์ว่างเย็น
ก่อนครับ
เบิ่งดูผู้เบิ่งเป็น
มาเดโทรศัพท์เรา
ชื่อเบอร์โทรเจ้าของบ่ได้ติ
จื้อบ่ได้มันหัวจะไหม
เปลี่ยนดูเนาะพ่อจ่อย
เฮ็ดบ่เป็น
มันอันนั้นดูเด้เปลี่ยนดูเด้
เฮ็ดบ่เป็นกันเฮ็ดบ่เป็นคือกัน
มันรุ่นใหม่ล่าสุดเลยเฮ็ดบ่เป็น
โทรออกก็ได้ตัว
โทรหาเจ้าของเจ๊ตัง อ่ะ
ตัวมัก
สำหรับแนวทางพ่อจ่อยนี่เป็นความฝันบ่จ้างวดนี่
แม่นความฝันอย่างเดียวพ่อจ้อยบ่มีเลข เฮ็ดเลขเฮ็ดเลขหยังพ่อจ้อยเฮ็ดเลขบ่เป็นครับมีแต่ความฝันอย่างเดียว
ฝัน ค่ะ ของพ่อจ่อยนี่ฝันอย่างเดียว แต่ว่า
ฝันอย่างเดียว
พ่อจ่อยนี่ก็สำคัญตรงที่ว่าเลขออกปุ๊บฝันต่องวดปั๊บทุกเที่ย
แม่นครับ
ค่ะ
เพราะว่าบักนี่มันก็บ่หนี คันสิบ่ซื้อน้ำมันมันก็บอกใกล้อยู่จังซี่ล่ะ
ค่ะก็
ก็งวดแรกมันก็บอก959มันก็ออก696งวดบางนึงนั่นมันก็มาบอกอีกไก่ตัวนึงมันเอามาให้พ่อใหญ่จ้อยพ่อใหญ่จ้อยก็มั่นใจว่า79พ่อใหญ่จ้อยก็เป็น7อยู่แล้วมันก็เป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
5ไก่ก็เป็น9
ก็แต้มเดียวอีกเนาะ
จังซี่ล่ะแต้มเดียวอีก ลุดขึ้นลุดลงอยู่บ่เซาอีกเที่ย
ค่ะ
งวดนี้ อาจมันสิโป๊ะก็ได้ ขอให้โป๊ะงวดนี้ ขอให้โป๊ะ
งวดวันที่ใดนี่พ่อ
วันที่16ครับ
งวดวันที่16พฤศจิกายนนี่ขอให้โป๊ะ
แม่นครับขอให้โป๊ะครับ
โป๊ะตัวใดพ่อ
579 79คันมันสิจริงกับพ่อจ้อยอีหลี79บ่ต้องกลับ
79บ่ต้องกลับ
แม่นบ่ต้องกลับ579ตรงๆ
ครับ
ก็ลองเบิ่ง ว่าพี่คำพันธ์กับเลขพ่อจ้อยนี่ มันสิเกี่ยวกันอยู่ครับ
อืม
มันสิเป็นเกี่ยวกันอยู่ครับ เลข คนละแต้มครับ กะจังเถอะเบิ่งว่าเพิ่นสิโป๊ะ หรือบ่โป๊ะ หรือว่าสิได้ย่างแต่สาวพ่อจ้อยนี่ฮอดเมียงอุดร
เอ้าสิไปย่างนำมันพอคำพันธ์อยู่บ่พ่อจ้อย
พ่อจ่อย อืม
ย่างก็สิขี่รถมอไซค์ตัวนำกล
พ่อจ่อยสิขี่มอไซค์นำก้น
แม่นเสิร์ฟกาแฟเสร็จแล้วห้างเที่ยขาอ่อนครับ
ข้าวเสิร์ฟกาแฟ
เสิร์ฟกาแฟครับ เพราะว่าบ่ได้ทิมกันบ่ได้ครับเลือดโตนครับคำว่าย่างนี่มันเมียพ่อจ้อยบ่เอาครับเทิงเป็นเบาหวานอยู่ซี่
ต้องนำดูแลกัน
ต้องนำดูแลกันครับ คนฮักแพงกัน
บ่ได้เด้เนาะพ่อ
สุดมาห้างนั่งใหม่
อืมฟังนะพี่น้อง
ฟาด 579 79บ่ต้องกลับ
79บ่ต้องครับ
ฟาดมันเลย
ตัวใดก็พ่อ
79บ่ต้องกลับ579สัดสัดเลยเจนเจน คันมันบ่ออก579สิเศร้าเสียมันบักนั่นนี่ มันเป็นหยังคือเอาแต่ไก่มาแท้ไก่มันหลายแท้บ่ มันจะเอามาตัวเจ้าพ่อจ้อยอยู่นี่ เป็นหยังคือบ่บอกตรงๆนี่สิล่ะ ผู้ลางคนก็ โทรมาถามพ่อจ้อยว่า มันสิบ่เป็น29บ่พ่อว่าไก่สองตัว ตีไปหลายเท่าไรแห่งหลาย บ่ต้องตีไปหลาย เอาตัวเดียวแขนๆนำมันลง เงินกองโจโก้ ขั้นถึก คันเงินบ่กองโจโก้ก็ หมื่นล่มครับหัวเข่าแตก
งวดบางนึงงวดบางนึงกับกองเจ้าโกอยู่
ตีนแตกครับ กองโจโก้อยู่ครับขึ้นมาแต้มหนึ่งครับ
อืม
งวดก้อนได้4งวดนี้ได้5ครับ
ปัด
ก็ขึ้นมาอีกแต้มหนึ่งครับ นั่นละพ่อจ้อยก็ถือว่า มันเอามาให้นี่ก็ถือว่าได้งวดว่างหันมันก็เอามาให้ก็ถือว่าได้
ครับเอา ว่าเบอร์โทรหาประเทศ
งวดก่อนก็ได้น้ำมันแต่ว่างวดนี้ สิบ่เสียอีกแล้วเด้อคันบ่ตรง
อืม
สิบอกให้ เป็นคนปากบ่หลายดอกคนไหนนี่เว้าน้อยๆ
อ๋อ
แต่น่านับถือ
ครับ
แต่ว่าแกก็บังบ่หลายดอก แต่คันเฮาซื้อขึ้นซื้อลงน่ะถือเลขแก ไก่สองตัวไก่แม่ตัวหนึ่งไก่เถิกตัวหนึ่ง แต่เบิ่งบ่ยายจ้อยมาเสียที่หยังกันว่าซั่นแกว่านั่น แกก็ว่างลงไก่เถิกกับสาวปีกวับวับวับ ไก่แม่ย่างไปหาไก่แม่ไก่แม่หมอบปั๊บเลย หมอบให้ไก่เถิกเสื่องครับ นั่นล่ะพ่อยายจ้อยถึงว่า เป็นนิมิตที่ดีเป็นเลขที่เป็นตะถือทั้งสามตัว เพราะว่าไก่เนี่ยมันเข้ากันครับ สนิทครับ พ่อจ่อยถึงว่าเลข579นี่ เป็นจะออกอีหลีเทิงสามตัว 579 ฟาดโลด ผู้ใดมีเงินอยู่ 20 บาทจังซี่ก็ซื้อ 10 บาทก็ได้
ฟาดตัวใดพ่อ
579 ซื้อถ้า 579 ก็ได้เลขสองตัวบ่ต้องซื้อก็ได้
ให้ฟาดตัวนี้บ่
เออฟาดตัวนี้
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ